สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เรามีเมนูนะคะปิ้งปลา ปิ้งปลายอนนะคะนี่ เทิงแบบนี้ไว้ เพื่อไม่ให้น้ำมันมันไหลนะคะ
ถ้าน้ำมันมันไหลมันสิเกิดลูก
น้ำมันมันไหลไฟมันสิลุก แอดมิน ไปกันแล้ว ส่องแสง ได้เข้าไปเร็วค่ะ เขาก็ตื่นเช้าทำไม อ๋อเจ้าหูบมาบ่มีของค่อยนะหมอกางเกง
มันจะเป็นแม่ของจ้ะ
อ๋อของค่อยไปเพื่อเอาไปของค่อยตัวหนึ่ง กางเกง
เราจะสลับเสื้อตะกร้ากัน
บ่แม่นแล้วห้อยอยู่ข้างในห้องน้ำบ่
ของอามีสองโต๊ะอยู่ อาเอาออกมาไว้คนละสี
เกงในน่ะ
อันนี้ของอาซื้อ
สีเนื้อดอก
สีเนื้อก็ต้องอาว่าขาดขาด
บ่ขาดของข้อย
มันบ่แม่น
อ๋อบ่ขาดของข้อย
มันจะรุดนี่ของเอากับสีเนื้อมันขาดแล้ว
ของข้อยจะไปกันเลยจ้ะ
ตัวนี้ก็ของอานี่ อันนี้นะ
นี่นะคะปิ้งปลายอน ดูไก่น้อย ไก่น้อยเพอนี่ ตอนเช้าๆกับปิ้งปลา
เมื่อมาทราบว่ากางเกงในมันก็มีอยู่สามตัวนึง
บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนพริกของ
ซื้อกางเกงในที่จะเปิดเพลง
แม่อุ้ยใครเปิดเพลง ตาเหรอ อุ้ยบอก
ตาเคยเปิดเพลง
นึกว่าอุ้ยเปิด
ระวังมันกระเดิดได้ พลิกตัวไทยโบนผุนก่อนตัว วางตัวล้างก่อนก็มันละปีพลิกไว้สุดโตมันละปีไม่ปิ้ง
ติดแล้วนี่ไงตัวหนึ่ง นี่นะ ปลายอนยอนยะยอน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  ยังมีอยู่นะคะ ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะ2ตัวจาก580นะคะ เหลือเพียง400บาทเท่านั้นส่งฟรีนะ เป็นเสื้อมัดย้อมนะคะ ตอนนี้เหลือไซส์ M กับไซส์ XL เท่านั้น ไซส์ M กับ XL เหลือ XL เหลือสีชมพูกับสีส้ม M เหลือสีแดง สีโอรสนะคะ แล้วก็นาคี สนใจทักมาเลยนะ2ตัวนะคะ จาก580เหลือเพียง400บาทเท่านั้นส่งฟรีเด้อ นี่มีมะพร้าว อันนี้เขาเรียกมะพร้าวเตี้ย มะพร้าวน้ำหอม ก๊กมันเตี้ยค่ะพี่น้อง
นี่ละเอ็ดกับพี่กับบอกให้
นี่นะคะ ปิ้งปลาตอนเช้าๆว้ายแซ่บค่ะพี่น้อง ซูม ซูมเข้าไปปลายอน ใครเคยกินบ้างคะ คนต่างประเทศไม่น่าจะได้เคยกินนะเนี่ยปลายอน ไก่น้อย หนูตัวนั้น บรรยากาศตอนเช้า เหลืออีกหนึ่งตัวนะ
เบิ้ง ทุกแล้วแล้วเบิ้ง
ยังบ่สุกเพิ่งพลิกเลย
นั่งติดแต่ว่าแล้ว
นั่งติดตัวนี้
พลิกเลย
เพิ่งสีพริก นั่นยังบ่สุก
พลิกคือมันอันนั้นยกออกยังไงสิจะติด นี่มันติด
ตัวนี้ติดไปแล้วเรียบร้อย
นั่งมันออกก็ต้องกลับ
ไม่เป็นไรหรอกมัน
พลิกไว้ซื้อๆก็ต้องกลับ
หนังมันออกก็
นั่งมันออกมันก็บ่แซ่บเดี๋ยวมันไม่มัง
ก็มันออกแล้วเนาะ
หน่วยหานี่ก็ยังติดนะ
เราใช้แบบนี้มันจะหอมนะเวลาย่างโอ้อานี่ไฟลุกโพดพอ ปลายอนนี่มันเยอะนะคะอร่อย
ลูก
ตรงท้องมันนี่ที่สุดเลย เอาขี้เถ้าใส่นะ
ต้มปลาไว้
ลดควัน พอแล้ว เดี๋ยวมันจะควัน ลดไฟ ไฟแรง น้ำมันหลายตัวนี้
หลายสตูมันยังมันยศมันยศมันไล่มาทางนี้มันก็ยศอย่างนั้นแหละ
บอสตัวนี้มันยศ ปาดไก่น้อยเหอหัน
ไก่น้อยอู้ว้าอยู่อ่ะ
บอ ไก่พันธุ์อย่างของเรา
พันไก่บ้านเขานี่แหละ
บอ มาเด้อข้าวเช้ามื้อนี้นะคะข้าวเช้ามื้อนี้ ปิ้ง ปลายอน ปลายอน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  ใครยังสนใจเสื้อมัดย้อมอยู่นะคะสนใจทักมาที่ LINE แอดนกได้เลย @slm2980W นะคะ @slm2980W หรือจะเป็นเบอร์ 0930941950 นะคะ 0930941950 นะคะสนใจทักมาที่ LINE แอดนกได้เลยเด้อตอนนี้นกก็รอของล็อตใหม่อยู่นะคะน่าจะประมาณ 2-3 วันเนาะ ก็น่าจะถึงนะคะเพราะว่า ท่านเพิ่งแจ้งมาว่าเสื้อแห้งแล้วนะคะก็พร้อมจัดส่งวันนี้แล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของนกนะ พลิกปลาแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ยังเพราะมันตัวใหญ่ อันนี้ยังเพราะมันอยู่ข้างบนสุด โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นกด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะสำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะคะกดติดตามไว้นะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ